สวัสดีค่ะพี่กุ๊กกิ๊กนะคะปี 4ค่ะอันนี้นะคะพี่ต๋อมค่ะ ค่ะ จ้าวันนี้เราจะมาคุย
2 ปี
ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันแบบจอยๆนะคะแบบเพื่อนกันเนาะ
ยังไง
เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์4 ปีที่ผ่านมานะคะว่าเราเจออะไรมาบ้างมันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีค่ะแน่นอนเลยว่ามันมีเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีอยู่แล้วเนาะแต่วันนี้เราจะหยิบเรื่องที่ ดีมาเล่าแล้วกัน แต่เรื่องที่ไม่ดีก็มีแต่ว่ามันก็น้อยอ่ะเออ
คิดว่าดีไหม เออ
อืม
ก็แบบ
อย่างเช่นเราเรียนสาขานี้
คือแบบ ใช่ก็ทั้งเรียนไปด้วยแล้วก็
มัน
ฝึกประสบการณ์ไปด้วยเนาะเรียน3 ปีเอ้ยเรียน3
ใช่
เดือนแล้วก็ต้องลงกทมไปฝึกประสบการณ์อีก3 เดือน
ใช่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็
มันก็แบบ
ยังไงอะ
ก็เหนื่อยบ้างแหละเพราะว่าไปแรกๆอ่ะเราก็ทำอะไรไม่เป็นเลยทุกคนทำอะไรไม่เป็นเลยเราก็ต้องไปฝึก ไปหัดยืนเครื่องทำทุกอย่างที่เขาให้ต้องให้ทำแต่ก็แบบก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะทุกคนเพราะว่า มันชินเราเกิดความเคยชินเราได้ทำ อ่าเขาเรียกว่าเราได้ทำกับสิ่งนั้นบ่อยๆเราก็จะชินก็จะ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แล้วตอนนี้
แล้วก็4 ปีเราได้อะไรบ้างใช่ไหมหนึ่งเลยประสบการณ์แล้วก็สองเพื่อนเพื่อนร่วมงาน แน่นอนว่ามีทั้งดีและไม่ดีเราอาจจะไม่ชอบที่หน้าเขาหรือเขาอาจจะไม่ชอบที่หน้าเราด้วยก็ได้แต่เราก็ต้องเก็บอาการเพราะว่าทำงานร่วมกันนะคะเราอย่าเอาเรื่องส่วนตัวไป ยังไงอะเขายังไงนะ เกี่ยวกับเรื่องงาน
เขาเรียกว่า ใช่เราก็ต้องแยกเรื่อง
อ่า ใช่นะคะ
ส่วนตัวกับเรื่องงานเพราะว่า
ใช่ มันต้อง
ไม่งั้นอ่ะมันจะทำงานด้วยกันยากทุกคน
ใช่แล้วก็ยังไงอะคะ
<laughs>
หลังจากที่ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนกลับมาเรียนแล้วก็ต้องมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ดีนะคะช่วยเหลือกันแกอีนี้ก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรเวอร์วังขนาดนั้นแกถูๆไถๆเพื่อนดึงค่ะ
ใช่ เพื่อนดึก
ตอนจบต้องเอาพวงมาลัยมากราบ ไม่รู้ว่าจะจบกับเขาหรือเปล่าก่อน
จบแล้ว
มันไม่ได้ยากเว้ยแต่ว่า คือ
คือเราต้องแบบ
ต้องส่งงานอ่ะเออก็คือดีที่อีนี่มีเพื่อนที่แบบเพื่อนดีหน่อยเออดีหรือเปล่าไม่รู้แต่อวยไปก่อนเพราะว่าไม่ให้กูลอกการบ้าน
นี่ทำการบ้านให้นี่ลอกตลอดเราก็แบบเออช่วยๆกันผลักดันกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อืม แล้วก็ได้ไปเที่ยวเว้ยแกที่ที่ไม่เคยไปวันหยุดไม่ได้ป้ามันต้องไปใช่ไหมพูด
ใช่ใช่
เงินเดือนไม่เหลือค่ะระหว่างเรียนก็คือ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยคือมีเงินเก็บจุกๆค่ะค่าเทอมพ่อแม่ไม่ได้จ่ายค่ะอีนี่จ่ายเองเนาะอ๋อ แต่ว่า
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา